ก้าวแรกสู่ฝัน สร้างสรรค์วันพรุ่งนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปี แห่งความยั่งยืน หลากหลายความฝัน หลากหลายความต่าง ที่เราได้ร่วมคัดสรร เพื่อให้ก้าวแรกของ BCC ตัวน้อย ก้าวผ่านรั้วม่วงทองอย่างมีความสุข ด้วยความรักและความอบอุ่น พร้อมสำหรับการบ่มเพาะ แต่งเติม สรรสร้าง เติมเต็มตามวัย ให้เป็นผู้มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ธำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย มุ่งสู่เส้นทางแห่งฝัน ด้วยก้าวที่มั่นคงและยั่งยืน เปี่ยมด้วยสปิริต เป็นสุภาพบุรุษ BCC กิจกรรมการเรียนการสอนจำแนกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
กระโดดอยู่ไหนกระโดดรอเทียนอเรียน ขออาวอขาวไม่โทข้าวคอโอดอโพด ข้าวโพด
ดีมาก
วัว ใบ บัว ช้างมีงา ใบ ใบ กอโอกอบกกอไอใบ กออัวบัวใบ โบกใบบัว กระโดด
กระโดด ทีละคน ขอทีละคน ปรบมือ หลงไหลสระไอไม้ ม้วนถูกต้องนะคะคำตอบ
กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
ใช่ไหมคะ ห้าเก้าบวกศูนย์ก็ได้ สี่ห้า ได้ห้า นึกในใจทุกคนนึกในใจครับร้อง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ใช่ไหมครับใช่เลยใช่ไหมครับ สามบวกหนึ่งแป๊บเดียวค่ะ ผลลัพธ์คือสองหกลบสองได้ไหมไม่ได้เจ็ด ห้าบวกสอง
ใต้ยางเท่าไหร่คะ เหลือในใต้ยางเท่าไหร่คะ สองค่ะ
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์
ได้อ่าเดี๋ยวดูมีเขาขยับถูกไหม ถูก ใครว่าไม่ถูกยกมือ เชิญค่ะ ก็จะมีสามขนาดพอดีเป๊ะ เห็นไหมลูก ไม่ได้แล้ว เฮ้ย เห็นไหม แต่
กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม
ศาสดาคือ
ผู้ก่อตั้งศาสนา
คนไทยยังนับถือศาสนาอะไรอีกใครทราบบ้างยกมือ อ้าวสารพงศ์ตอบลูก
ศาสนาพุทธครับ
เก่งมาก เกี่ยวข้องคือศาสนาพุทธเกิดขึ้นที่ประเทศ
อินเดีย
พอคุยเสร็จแล้วก็ คุยใหญ่เลยเคี้ยวไปคุยไปพอเขากลับเข้าไปปั๊บออกมา แล้วพอ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับอ้าว ดีครับ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
มือเดิมมือเดิมพืชผลต่างๆล้วนงามย่อ ยกตะการ อ่ะ เบาๆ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 จังหวะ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  มือย่อหัวด้วย ว้าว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  ย่อยกย่อยกย่อย่อ ยก ไทยชาติไทย จำได้ไหม
กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี
เนี่ยตะวันตาเรา
ตอบได้ เออเขาเรียกขึ้นลง ขึ้นบรรทัดใหม่เลยครับทำไว้สักพักแต่ข้างไหนไม่ได้มือข้างไหนพอ เติมเลยครับผมถ่ายภาพนิ่งแล้วก็สี่ท่าได้เลยตรงกลางก็อันมีปลาไม่มีดูต่อนะคะ อ่ะ แบบไหน ลอยนี้สองมือไม่จับเครื่องไม่จับแผ่นแผ่นโต๊ะแปด ไหนใส่เอฟเฟกต์ ใครทำได้แล้วยกมือเลยครับ โชว์เลยแชมป์ ปลาโต๊ะสามไม่ครบไม่ครบ
กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โครงการพัฒนาศักยภาพทางภาษาอังกฤษหรือ ไอ อี พี
Thank you. Next. He father. So say, he is my father. One, two, three. Very good. A one, A two. A one. Wow. Wow. He is my Ah, she is my mother. Very good. My father. Okay. Yes, good.
Yes, it is.
Take the photo.
Yes, it is. Okay, cool. So, is that a banana?
Which one? D. Which one? E. Boys. D E S K. Is it a desk?
Okay. We've got two left. Listen, everybody. Ruler. Go. Very good. High five. Boom. All right.
It is blue. Twelve. What color is it?
C.
What number again? What number? Now, we're going W H A T.
โครงการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนหรือ อี ไอ พี
Six minus one equals six.
Minus zero equals zero.
Good man. No, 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 no.
Finish.
Four minus two. No screens.
Yeah, very good. Ah, now right, Sam has, okay.
This is three. Equal three together. Three.
What is this one?
Teacher, five minus two equals
What is this one?
Three.
Equal?
Three.
And what is this one?
Two minus five cannot.
Cannot. Why? Cannot.
Because two. Two minus five is more is less than zero.
Very good. Okay. Now take your clay. Okay, who's finished? Who's next? That's it's okay.
Ooh.
Yeah.
Bicycle. Bicycle has a number. What does Tito see?
I can see not living thing and living thing.
Ah, Tito sees
Green.
Brown and green. Well done. And which house is between one and three? It is opposite six.
Eleven.
Oh, which house is under the tree?
I say seven. I
Seven. Okay, and Justin, it is next to twelve. Which house is next to
Eleven.
Eleven tree. Putarasin, is the cat next to the tree?
No. No.
The cat is not next to the tree.
Is that right? Circle.
Oh, you have to take your shape first. Okay, now, what is it? What color is that?
Hair, yes, good.
Foot, foot, foot,
Yes.
Yay!
On the left. On the outside.
กิจกรรมการเรียนการสอนภาษาจีน
对吗？对对对对对对
กิจกรรมลูกเสือ
สองสี่
ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปี บ้าน BCC ที่แสนอบอุ่นแห่งนี้ ยังคงมุ่งมั่นบ่มเพาะสุภาพบุรุษ BCC เพื่อให้ความฝันบนความต่าง ก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน ด้วยสปิริต BCC เพื่อให้เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของครอบครัว สังคม และประเทศชาติ พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์และชื่นชมแก่คนทั่วไป